สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้กำลังสอนลูกศิษย์นะครับช่างประดิษฐ์ศรีสะเกษอายุ68ปีนะฝึกหัด โกนหนวดโกนเครานะครับด้วย trimmer หรือว่ากันขอบตัวเล็กนะเป็นปัตตาเลี่ยนที่เหมาะสำหรับใช้แทนใบมีดโกนนะครับ วันนี้ นะครับจะมานะครับ สอนแนะนำนะครับวิธีการวางใบมีดโกนนะหรือว่าวาง ปัตตาเลี่ยนนะครับ วิธีการวางใบมีดโกนก็อีกวิธีหนึ่งใช่ไหมครับช่างประดิษฐ์
ครับ
วิธีการวาง ปัตตาเลี่ยน
ปัตตาเลี่ยน
trimmer
ทัมเมอร์
หรือว่าตัวกันขอบกันจรเนี่ย ให้ถูกวิธีเนี่ยและก็ปลอดภัยสำหรับ
ลูกค้า
ลูกค้า นะครับ ให้ปลอดภัยเนี่ยทำยังไงนะครับใบมีดอ่ะมันมีสองมุมใช่ไหมมันมีมุมด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ
ครับ
เราต้องจำไว้แค่นี้มุมด้านซ้ายกับด้านขวา พอเราคว่ำ ใบมีดลงใช่ไหม คว่ำ ลงเนี่ย เราก็ต้องจำอะไร มุมด้านซ้ายกับขวาถูกไหม
ถูก
ทีเนี้ยส่วนบริเวณหนวดเนี่ย ตอมันชี้ไปไหนตอมันชี้ไปด้านข้างใช่ไหมครับเห็นไหมตอชี้ไปด้านข้าง เราต้องโกนสไลด์ตามตอไปก่อน นะครับก็วางใบมีดนะครับ ใช้มุมเลื่อนด้านซ้ายใช่ไหมครับ
ครับ
ยกมุมด้านขวาขึ้นนะครับแล้วก็ค่อยวาง ค่อยๆเห็นไหมใช้ใบมีดเท่าไหร่ครึ่งเดียวถูกไหมครับ
ครับ
วาง ค่อยๆจับปัตเตอร์เลียนให้มันมั่นคงเอาลองจับสิ เอาลองจับเอาลองค่อยๆลากลงมา ค่อยๆลากเห็นไหม ยกมุมด้านไหนครับยกมุมด้านขวาขึ้นเล็กน้อยใช่ไหม
ครับ
เพื่อไม่ให้มันไปอะไร ไปโดนริมฝีปากบนเอา
หลบ ครับ
แล้วก็ค่อยๆลากลงมานะครับมืออะไรครับมือซ้ายแตะหัวนิดหน่อยแตะหน้าตานิดหน่อย หรือนะครับ ถ้าเรารู้ว่าเราจะ โกนตรงนี้ก็ได้เราใช้นิ้วโป้ซ้ายดันจมูกขึ้นเล็กน้อย เพื่อหลบอะไร หลบใบมีดใช่ไหม
ครับ
ลองลากดูครับลากดู ลากนั่นแหละลากค่อยๆลากลากเบาๆนะเนี่ยเราจะรู้น้ำหนักมือตัวเองได้อย่างไรนะครับให้เราอะไรตั้งแขนตัวเองขึ้นมานะครับ ตั้งแขนตัวเองขึ้นมานะแล้วก็ลองลากดิค่อยๆลาก ค่อยๆลากเอาลองเปิดเครื่องสิ เปิดเครื่อง เอาลากลง ลากลงนั่นแหละ ลากมุมซ้ายมุมขวาเอาลากเต็มใบใช่ไหมฝึก ลากมุมด้านซ้ายลงมีดด้านซ้ายนะลงน้ำหนักนะแล้วก็ลากตรงกลาง แล้วก็ใช้มุมด้านขวาใช่ไหมเอาลองฝึกดิ
ครับ
นะครับเราจะได้รู้อะไรรู้น้ำหนักมือตัวเองใช่ไหมครับ
ครับ
ภาษาอังกฤษเรียกว่า tension การรู้น้ำหนักมือตัวเองครับ ดีเยี่ยมเข้าใจไหม
เข้าใจ
อ้าวรู้แล้วใช่ไหมว่าน้ำควรจะวางระดับความน้ำหนักเท่าไหร่ใช่ไหมครับอ้าวลองดูสิครับวางดู วางเลยครับอ้าว นะแตะจมูกขึ้นมานิดนึง แตะจมูกขึ้นมานิดนึง เหมือนโดนอย่างนี้ ค่อยๆลาก ค่อยๆลากหนึ่ง สองใช่ไหม
ครับ
หนึ่งเนี่ยหนึ่งสองต้องหมดแล้วนะ
อืม
หนึ่งนี่ก็แทบจะหมดใช่ไหมเอาสองย้ำอีกครั้งหนึ่งมันก็เกือบจะหมดอยู่แล้วแล้วก็บริเวณไหนเนี่ยตรงกลาง
ครับ
center นะครับตรงกลาง center เนี่ยกลาง center เอา ลากไม่ใช่ คือลากลงลากลงลากลงแล้วงัดขึ้นนิดนึงนะ
อ๋อ
หมายความว่า ลากลงแล้วงัดขึ้นหนึ่งเพราะอะไร ริมฝีปากบนมันงอนใช่ไหม ถ้าเราไปลากลงมันจะไปบาดอะไร จะไปบาดไปเฉือนริมฝีปากบนใช่ไหมครับ
ครับ
รู้จักขนมครกไหม
รู้จัก
รุ่นนี้งัดขนมครกนะครับงัดขนมครกใช้ช้อนงัดขึ้นใช่ไหม
ใช่
เหมือนกันแล้วก็ใช้ใบมีดอะไร
งัดขึ้น
งัดขึ้นอ่ะตอนนี้เอา นิ้วโป้ดันจมูกขึ้นมานิดนึงครับดัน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 ให้มัน ดันนิดหน่อยแล้วก็ค่อยๆงัดขึ้น เบาๆ พอแล้ว ดึงครั้งหนึ่งถึงสองครั้งหมดแล้วใช่ไหมเอาทีนี้มาดูฝั่งด้านไหน ด้านขวาจะทำยังไงนะครับด้านขวาก็ ใช้มุมปัตเตอร์เลียนด้านไหนครับตอบ
ด้านขวา
ใช้มุมปัตเตอร์เลียนด้านขวาใช่ไหมเอาลากลงค่อยๆลากลง
ครับ
ค่อยๆลากลงใช่ไหมครับลากลง
หนึ่ง
ก็นับหนึ่ง หนึ่ง สองก็แทบจะหมดแล้วใช่ไหม
สอง
เราใช้มุมด้านขวาหรือด้านซ้ายก็ได้ใช่ไหมค่อยๆลากค่อยๆลากอย่างนี้ก็ได้ค่อยๆลากเนี่ยหนึ่งจังหวะ
หนึ่ง
สองจังหวะสามจังหวะก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
เอาที่ถนัดเอาทำเลย อยากได้ทำแบบไหนก็ทำเลือกเอา
หนึ่ง สอง
ลากยังไงทางนี้ทางนี้ลากอย่างนี้ ลากออกจากข้างนอกออกก็ได้หนึ่ง สองอะไร
สอง
สาม
สาม
เอานับใหม่ นะ อายุ68นะครับช่างใหญ่จะให้หลีกเลี่ยงการใช้ใบมีดโกนนะครับให้ใช้นะครับเจ้า trimmer หรือว่าปัตตาเลี่ยนกันขอบกันจรนะครับในการโกนหนวดโกนเคราแทนนะ
หนึ่ง
เพื่อความปลอดภัยให้ลูกค้านะครับ
สอง
และตัวเองด้วยนะครับ
สอง
นั่นแหละ คิดซะว่าอะไรโกนหนวดตัวเองอ่ะง่ายๆใช่ไหมครับช่างประดิษฐ์
สาม สี่ครับ
คิดซะว่าโกนหนวดตัวเองมันง่ายที่สุด บริเวณใต้ริมฝีปากล่างอ่ะเราสามารถงัดขึ้นได้เลยนะครับหมายความว่าตอของ หนวดเขาใช่ไหมมันชี้ลงมาข้างล่างใช่ไหม
ครับ
แล้วก็สวนใบมีดขึ้นไปเลยครับจับปัตเตอร์เลียนใหม่
หงายท้องอ่ะ
ไม่ใช่ จับปัตเตอร์เลียนอย่างเงี้ยแล้วงัดขึ้นจังหวะที่อะไร จังหวะที่หนึ่งใช่ไหม
ครับ
แล้วจังหวะที่อะไร
ที่สอง
สอง จังหวะที่อะไร
สาม
เอาทำเองให้ดูสิ งับ
หนึ่ง
ดี สอง
สอง สาม
อ้าวโอเคไหม จำได้ไหมนับให้ดูดิไล่มา วางใบมีดถูกคว่ำ นับ ใช้มุมไหน
มุมนี้
ถูกแล้วเอานับ
หนึ่ง
วางใบมีดนับหนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง สอง
ทำไงต่อ ตรงนี้จะวางยังไง
หนึ่ง สอง
เอามายังไงไหมเอาเงี้ย นับอะไร หนึ่ง
หนึ่ง
สองแล้วก็อะไร สามก็หมดแล้วเอาใหม่นับใหม่
สาม
เอาให้กำลังใจช่างประดิษฐ์ศรีสะเกษด้วยนะครับมาเรียนตัดผมชายหลักสูตร30 วันนะตัวต่อตัว นะครับหลักสูตรของอาจารย์ใหญ่ก็สอนนะครับประมาณนี้แหละนะครับจับมือสอนจับมือทำเลย
หนึ่ง สอง
นะครับ
สาม
แค่นั้นเองนะข้างล่างทำไงนับ ทำยังไงวางใบมีดยังไงเร็ว หงายมือหงายขึ้นสิครับพี่น้อง นับขนมครกจับผิดจับผิด เอานับ
หนึ่ง สอง สาม
แล้วข้างล่างทำไง ข้างล่างก็คว่ำใบมีดลงแล้วก็ลากลงเลยครับคว่ำลงแล้วลากลงใช่ไหมแค่นี้ก็เสร็จแล้วโอเคนะ
ครับ
จำได้ไหม
ได้อยู่
กลับไปดูทบทวนนะไปแบ่งปันให้พี่น้องประชาชนได้ชมด้วยนะครับให้กับ FC ช่างใหญ่แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาที่รับชมจากทั่วโลกด้วยนะ ส่งกำลังแรงใจให้ช่างประดิษฐ์ด้วยนะ
หนึ่ง
ครับซึ่งเนื่องจาก
สอง สาม
มาเรียนตัดผมชาย ไม่มีพื้นฐานอะไรเลยนะครับก็มาเริ่มนับหนึ่งใหม่นะ
สี่
สถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่ก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทมนะครับอยากจะเรียนก็ติดต่อเข้ามานะครับตามช่องทางอยู่ข้างล่างนี้นะครับมีทั้งเบอร์โทรศัพท์ไลน์แอดแล้วก็แฟนเพจ กำเนิดซาลอนนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย